สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องสัญญาณนะครับ ที่อาจจะบอกว่า เอ๊ะ การเกษียณก่อนกำหนดเนี่ย มันอาจจะใกล้กว่าที่เราคิดกันอยู่ก็ได้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โดยเราอ้างอิงจากข้อมูลที่น่าสนใจอย่างสัญญาณเกษียณสุข มิติการเงินและใจนี่แหละครับ
อืม
เราจะมาดูกันว่า เออ มันมีสัญญาณอะไรซ่อนอยู่บ้าง ทั้งเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็เรื่องของใจด้วย ที่อาจจะบอกเราว่าถึงเวลาเปลี่ยนบทบาทหรือยัง โอเค เรามาแกะดูเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
เริ่มกันที่มิติการเงินก่อนเลย สัญญาณแรกที่เขาว่าชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือการไม่มีภาระผ่อนบ้านแล้ว
อ๋อ ค่ะ
การปลดล็อกค่าใช้จ่ายก้อนนี้มันเหมือนเอ่อเปลี่ยนเกมได้เลยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องบ้านนี่สำคัญมากจริงๆค่ะ คือพอหมดหนี้ก้อนนี้ไปปุ๊บมันเหมือนเราเปิดประตูไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้เลยนะครับ
ค่ะทำให้เรามีเงินเหลือ มีกระแสเงินสดไปทำอย่างอื่นได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเอาไปลงทุนเพิ่ม หรือเก็บไว้ใช้จ่าย มันทำให้แผนการเงินเรามันเอ่อยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่บทความเขาก็เน้นเหมือนกัน คือการมีแหล่งรายได้หลาย ๆ ทางเข้ามานอกเหนือจากเงินเดือนประจำอย่างเช่นอาจจะมีร้านค้าออนไลน์เล็ก
อื ม
ๆ น้อย ๆ หรือมีค่าเช่า มีเงินปันผล แบบนี้ก็ถือเป็นสัญญาณบวกด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือ บทความชี้ว่าถ้าแหล่งรายได้เสริมพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ พอมันรวมๆกันแล้วเนี่ย สามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายจำเป็นของเราได้สักเอ่อประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
โห อันนี้น่าจับตาเลยครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นตัวบ่งชี้ที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ ว่าเราสร้างฐานความมั่นคงทางการเงินได้ดีแล้ว ใกล้เป้าหมายเกษียณไปอีกขั้นหนึ่งเลย
โห หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์จากรายได้เสริมนี่ ก็ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ไม่น้อยเลยค่ะ
แล้วเรื่องเงินออมก้อนใหญ่ล่ะครับ แต่ก่อนผมเคยได้ยินบ่อยๆว่า ต้องมี ยี่สิบห้า เท่าของค่าใช้จ่ายรายปี แต่เหมือนอ่านเจอในนี้บอกว่าอาจจะสัก ยี่สิบ เท่าก็อาจจะพอแล้ว จริงไหมครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ คือแนวคิดเรื่องอัตราการถอนเงินที่ปลอดภัยหลังเกษียณหรือที่เรียกกันว่า Safe Withdrawal Rate นะคะ
ครับครับ
ที่หมายถึงว่าเราจะถอนเงินจากเงินออมทั้งหมดมาใช้ได้ปีละกี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่เงินมันจะไม่หมดเร็วเกินไปนะคะ
ครับ
คือมันมีการศึกษา มีการปรับเปลี่ยนมุมมองกันไป พอสมควรเลยในช่วงหลังๆ
อืม
บทความนี้ก็น่าจะสะท้อนมุมมองใหม่ๆ นี้ด้วย ว่าด้วยรูปแบบการลงทุนหรือการวางแผนการเงินที่มันหลากหลายขึ้นในปัจจุบันเนี่ยบางทีตัวเลข ยี่สิบ เท่าก็อาจจะเพียงพอสำหรับบางคนนะคะ
อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าเรามีรายได้เสริมเงินอื่นด้วย หรือมีแผนการใช้จ่ายที่มันยืดหยุ่นได้ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องยึดติดกับกฎ ยี่สิบห้า เท่าแบบเดิมๆเสมอไปค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ดูเหมือนว่าเรื่องเงินอย่างเดียวอาจจะไม่พอต้องดูเรื่องใจประกอบด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
บทความนี้เขาก็พูดถึงมิติทางใจเหมือนกันนะครับ เช่น ถ้าใครเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย งานที่ทำอยู่มันบั่นทอนจิตใจเราเหลือเกิน
อืม
อืม เจอความเครียดหนัก ๆ ทุกวัน หรือมีอาการที่เรียกว่าหมดไฟ เบิร์นเอาท์อะครับนะรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์มาสักพักใหญ่ ๆ แล้ว
ใช่เลยค่ะ การเกษียณในมุมมองนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่แค่การหยุดทำงานเพื่อพักผ่อนอย่างเดียว แต่มันคือการตัดสินใจเพื่อเลือกคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ครับ
ถ้างานที่เราทำอยู่มันส่งผลลบต่อสุขภาพจิต หรือความสุขโดยรวมของเรามากๆ แบบเห็นได้ชัด อันนั้นก็เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนจากร่างกายและจิตใจเราเองแล้วค่ะ ว่าอาจจะถึงเวลาต้องมองหาเส้นทางอื่น ที่มันเติมเต็มเราได้มากกว่านี้แล้ว
หรืออาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้หมดไฟ แต่รู้สึกว่า เฮ้ย เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานถึงจุดที่เราพอใจแล้ว บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมองเห็นภาพตัวเองไปทำอย่างอื่น ที่แบบอยากทำมานานแล้วนอกเหนือจากงานประจำ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การประเมินความพร้อมเกษียณจริง ๆ เนี่ย มันเลยต้องมองสองด้านควบคู่กันไปเสมอเลยค่ะ
ครับ
สุขแล้วก็เป้าหมายในชีวิตข้างหน้าของเรา บทความสัญญาณเกษียณสุขก็น่าจะพยายามชี้ให้เห็นภาพรวมตรงนี้ละค่ะ ว่ามันต้องสมดุลกันนะ
อืม สรุปแล้วการเกษียณก่อนกำหนดนี่ ดูจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริงนะครับ ไม่ใช่แค่ความฝัน ถ้าเราวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ
ค่ะ
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้องค้นพบว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเรามีความหมาย แล้วก็มีความสุขต่อไปได้ หลังจากที่เราอาจจะวางมือจากงานประจำไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญ ชวนให้คิดต่อนะคะว่า นอกเหนือสัญญาณทางการเงินแล้วความรู้สึกทางใจที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย
ครับ
อะไรคือตัวชี้วัดส่วนบุคคลของแต่ละคนจริง ๆ ล่ะ อาจจะเป็นเป้าหมายที่อยากทำมาก ๆ ความสัมพันธ์กับครอบครัวหรือเพื่อนที่เราอยากจะดูแลให้ดีขึ้น หรือเรื่องสุขภาพที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
อืม
ปัจจัยเหล่านี้ต่างหากที่อาจจะเป็นตัวบอกได้จริง ๆ ว่า เราพร้อมสำหรับบทใหม่ของชีวิตแล้วหรือยัง